ว้าวว้า
ว้าว ดอกอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเจี๊ยบเกษตรออนไลน์
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูลุงเกษตรอินทรีย์เงินล้านนะคะ มาเลยค่ะ มาดูทุเรียนกัน ครูเจี๊ยบคะ สวนนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะสวนนี้นะคะเป็นสวนนายก
แล้วดอกทุเรียนที่เราเห็นเนี่ย นายกเขามีวิธีการหรือวิธีการดูแลทำยังไงให้เป็นดอกอย่างนี้
ค่ะได้ยินข่าวนะคะ ได้ยินข่าวมาว่านายกจวบเนี่ยอยู่ที่อำเภอท่าใหม่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้นำผลิตภัณฑ์ My Power Set นะคะฉีดพ่นทางใบ แล้วก็นำ My Power Green Touch มาหว่านทางดินค่ะ
เป็นอินทรีย์ชีวภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้แล้วก็เลยทำให้มีผลผลิตอย่างที่เห็นนี่ใช่ไหมคะ
ออกดอกสวยแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ แล้ว อยากจะถามว่าครูเจี๊ยบมีเทคนิคหรืออยากจะแนะนำหรือแบ่งปันอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างคะจากที่เห็นตรงเนี้ย
ค่ะ จากที่เราได้เห็นกับตาเนี่ยนะคะดอกทุเรียนเนี่ยสวยงามมาก
ค่ะ
ซึ่งคุณลุงทราบไหมคะว่าดอกทุเรียนที่เนี่ยอายุแค่ต้นทุเรียนที่เนี่ยอายุแค่4 ปีเองค่ะ
ฮะ4 ปีเองเหรอฮะ
4 ปีค่ะ
ต้นเนี้ยนะ
ใช่โอ้
โอ้แม่เจ้าอุ้ยกอดไม่ได้แล้ว
และดูดอกสิคะ
โอ้โห
ต้นเนี้ยไม่ต่ำกว่าถ้าไว้นะ
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า50 ลูกอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โห
เพราะอะไรรู้ไหมคะปีที่แล้ว
ว่า ค่ะ
เราไปทำทุเรียน
ของ
คุณกรณ์นะคะอายุ
ของพี่กรณ์
3 ปีครึ่งใช่ไหม
3 ปีกว่านะคะ
3 ปีกว่ากับ2
โอเค
ปี2 เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ได้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจให้กับชาวสวนมากทำให้ชาวสวนนะคะลดต้นทุน
เพิ่มผลผลิต
ปลอดสารพิษ
พิชิตความรวย